เออ
เพิ่นก็รู้จักแล้วว่าเก้าสิบสี่นะพระผู้มันมรณภาพอยู่นี่ล่ะ
อ่ามรณภาพ
ครับอืม
อ่า
มรณภาพอยู่วัดนี่นี่อันนี้ผู้เฒ่าก็
เออ เออ
แต่ว่าแม่อ๋อยโทรมาอันอันปู่บ่ได้บอกเลขตัวนี้นะ
ครับผม
ปู่ได้ถามว่าถึกบ่แม่อ๋อยก็โอ้ยบ่บ่ถึกว่าท่าน
อืม
ปู่ก็เลยเพี้ยนไปอ่า รับสองจังมาเอาเด้อเพิ่นละรัดเส้นแล้ว ผู้เทื่อเราสิบ่พลาด
<laughs> ครับผม
อ่า
ให้ว่าโดยเฉพาะ
อืม
ไอ้คนจังหวัดไอ้หนองคายนี่ล่ะถือ
โอ้พากันมาหลายบ่ปู่
อ่า
อ่าก็มาอ่านั่นก็บ่ได้มาหลายเพราะว่าบางคนเพิ่นสิมาสงกรานต์
อืม โอ
อื้
เมื่อใกล้แล้วล่ะ
ครับผมอืมอืมเพิ่นสิ
ม
แต่ว่าอันอ่า
มา
เลขอ่างวดนี้อัน อ่าผู้เฒ่ามานอนตายอยู่นี่อายุเจ็ดสิบ
อืม
อืม
อ่าถ้าปู่บ่ไหวนะ
ครับผู้เฒ่ามาถ่าอยู่ผู้เดียวบ่ปู่
อ่า
โอ้เพิ่นก็มาหลายคนอยู่แล้วเนาะบ่แม่นเพิ่นสิมาผู้เดียว
โอ้เพิ่นมาหลายคนอยู่แต่ว่าหมู่ส่วนกลับเพิ่นบ่กลับ
เออ เออหมู่เพิ่นกลับแล้วบ่ค่อยสิอยู่ในน่ะมื้อหน้าจะมาหาข่อยจังซี่นะ
อ่า
โอ
อ่า
้
บัดนี้พอดีอันเพิ่นเราตายเพิ่นก็เลยโซเลกันจังซี่เราคนบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นก็บ่ไปบัดเพิ่นก็เลยไปซอกกระเป๋ากระเป๋าเพิ่นเลยเบิ่งบัตรประชาชน
ครับ
โอ้
อายุเจ็ดสิบปีมัน
โอ้
อ่า
อันนี้อันนี้ก็ในความฝันคือกันบ่ปู่
ในความฝันนั่นแหละเพิ่นก็ไปเบิ่งบัตรประชาชนนี่แหละในเจ็ดสิบปีเพิ่น
นี่
อ่า
ปู่ก็บ่เห็นดอกแต่ว่าคำเว้าอยู่ในความฝันเป็นซั่นอายุเจ็ดสิบปี
อ่าอ่า
โอ
ครับผม้
บัดนี้ ผู้ ว่าอายุเจ็ดสิบปีปู่ก็เลยหูเมื่อเนี่ย
โอ้
อืม
บัดนี้ปู่หูเมื่อขึ้นแล้วบัดนี้ปู่ก็เลย ไปทำธุระไปเข้าห้องน้องน้ำหยังเรียบร้อยแล้วปู่ก็เลยมาวัง
ครับ
มาสำรวจเบิ่ง อายุเจ็ดสิบปีเนี่ยมันอายุหลายแล้วนี่เหรอปู่ว่า
ครับ
ต้องเป็นผู้เฒ่าว่าซั่น
อื
ผู้เฒ่าเพิ่นก็
ม
ตีเป็นเก้าได้เหรอแต่ว่าส้มอยู่อ่ะพ่อพิสัยเพิ่นก็ตีเป็นเก้าได้เหรอ
อืม อืม
เพิ่นก็ไปซื้อเก้าศูนย์กับอันเก้าเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเลขล่างมันออกไอ้เก้าหกว่ะ จักสิถือบ่ถือบ่รู้จักแล้ว
ยักแล้วปู่ผมก็บ่ฮู้จัก
บ่อันปู่บ่จักดอก
ผมบ่ฮู้จักเลยทางนี้ปู่อั่น
แต่ว่าเพิ่นถือเก้าศูนย์น่ะจะมันเก้าศูนย์หรือศูนย์เก้านี่ล่ะ
<laughs> อืม
แต่ว่านั่นเก้าหกคันมันไปขึ้นไปลงเพิ่นก็สิถืออีกว่า
ครับ
อืม
เพิ่นก็สิซื้ออันชุดนี่ล่ะฮอดอัน
อ่ะรัฐบาลไทยเลย
รัฐบาลให้จบอัน
อ่า
จบจนกว่าวันที่หนึ่งอันอันต่อไปเดือนเมษาพฤษภาคมพุ่นละมัน
อืม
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 แม่นบ่
เอ้าปู่อั่นผู้เฒ่าผู้หญิงนี่เพิ่นตีเป็นเก้าติปู่
ครับ
จักแล้ว อันปกติไปที่มันบ่ได้เสด็จน้ำนี่ล่ะ
โอ
อื้ม
ก็ยอมมันเสด็จน้ำนี่ล่ะก็มันสิพลาด
เออ
<laughs>
อ่าที่แน่ๆก็คือเจ็ดศูนย์เนาะปูเนาะ
เออ
เออที่นี่แน่ก็เจ็ดศูนย์นั่นล่ะ
อ่าเพราะว่า
เออ
อืมเก้านี่มันอันมันเป็นแปร
อา อายุตาย
ครับผม
อายุปูตาย
เอออายุผู้
อืม
อ่าก็คือจังอ่า
ตาย
อืม
พระ ถึงว่างานบุญนั่นแหละ
เออ
เออ
เพิ่นก็รู้จักแล้วว่าเก้าสิบสี่นะพระผู้มันมรณภาพอยู่นี่ล่ะ
อ่ามรณภาพ
ครับอืม
อ่า
มรณภาพอยู่วัดนี่นี่อันนี้ผู้
เออ
อ่า
เฒ่าก็เจ็ดสิบปีนี่ล่ะ
น่ะ
บัดนี้พระก็เป็นผู้เฒ่าแต่ว่าบ่ตี
อืม
พระเพิ่นตีเป็นแปด
บ่ตีเป็นผู้เฒ่า ปู่เด้
เพิ่นบ่ได้หลายพรรษานะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้หลายพรรษาเพิ่นบวชตอนเฒ่า
อืม
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเป็น
ปู่ยังว่าอยู่
อืม
ปู่เพิ่นก็เลยเป็นแปด
เออเออ
อืม
ก็อันนั้นบ่บ่ได้หลายพรรษามันก็เป็นแปดอยู่แล้ว
ครับกันตีเป็น ครับตีว่าเป็นผู้เป็นปูปูนี่เป็นอ่า
อ่า พระที่ได้หลายพรรษาเขาเรียกว่าต้องสิบพรรษาขึ้น
โอ
โอ้
้
คันต่ำกว่าสิบพรรษานี่ก็
อืม
อ่าพรรษาบ่หลาย
ครับผม
เพราะว่ามันมีเลขตัวเดียวเข้าใจแล้วว่า
อืมครับผม
ก็ยังพอสวัยได้
อืม
ห้าสิบเก้าจังซี่
ครับ
มันพอได้ขึ้นเลขหกอยู่ก็ยังหนุ่มฟิตปึ้งอยู่
เออ
เออ
คันได้หกสิบปีน่ะว่า
ยังยังน้ำหาอยู่บ่ปู
ยังนำเลขห้าอยู่น่ะ
ครับผมอืม
เลขหกผมต้องเป็นผู้เฒ่ากูยังหนุ่มอยู่กูต้องฟิตต้องต้องไปออกกำลังกายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เตะฟุตบอลเด็กน้อย
เออ ครับ
เออ
ไอ้เตะตะกร้อเด็กน้อยตัว
ครับผม
คันหกสิบปีแล้วก็โอ้ปีนี้บ่ไหวแล้ว <laughs> พ่อพ่อล่าล่าแล้วสิตัว
อืม
นั่นล่ะแต่ว่าปู่ว่าก็ก็ดีอยู่ดอก
ครับผมอืม
เออเอาก็คุณพุ่งก็โชคดีบ่ล่ะ
อันไหนปู
ไอ้ถึกน้ำเพิ่นบ่
โอ้ยบ่ปานใดปูบ่ปานใด
เออ ดวงบ่พุ่งบ่
อ่าก็สิงวดนี่ล่ะ
เออ
เออ
ที่ปู
เอาดวงพุ่งหรือบ่พุ่งก็
เอองวดนี้เข้าตาพอดีเลย
อันเลขรถพ่อสบายเข้าบ่ล่ะ
ว่าเข้าครับผม
เนี่ยบ่เข้าก็จำเป็นที่มันเข้าสูงวัดได้เถอะ
ครับผมงวดเขาทุกงวดแล้วก็รวยเนาะปูเนาะแม่นเขาทุกงวดก็บ่ถือคือเขาปู
เออ เออแม่นอยู่มันเป็นน้ำดวงตัว
ครับผม
มึงดูขนาดซุ่มอันปันม่านหาปูมืออันเอ่อวันที่สองเนี่ย
ครับ
เอ่อมานำกันหกเจ็ดคนนั่นถึกสามนี่เหรอ
เออครับผม
บ่ถึกสี่พุ่น
ครับ
ก็จังซั่นแล้ว
มันออกกุญแจรถปู
อืม
บ่
อ่าเก้าแปดเจ็ด
อ่าก็จังซั่นแล้ว
กุญแจรถเก้าแปดเจ็ด
เออเกือบถึกสามตัว
เจ้า
อ่า
เจ้าบ่รอบคอบอีกเด้
เออ
อ่ามันออกหกแปดเจ็ดครับ
อืม
อืม
ก็ของจังซี่มันคือเฮาจังซี่ตอนคุณพุ่ง
ครับ
เจ้าเป็นยะพ่อขาสีมันไปหลายหม่อง
เออ
มันเลยบ่ได้สำรวจเจ้าของ
อ่าแต่ตรงๆเลยปูเรียกกุญแจรถเลย
เออ
ดูออกพุทธยัง
อันซุ่มมันซุ่มเพิ่นอันถือเลขน้ำปูดีๆนี่ไม่ได้ผู้เฒ่านี่ซุ่มมันเคี่ยวหมากอัน
อ่า
เออ
ยำจ้าจ้าจ้าคุยกันนะแม่
เออ
เออ
สมองมันเลยเลยเพิ่มขึ้น
โอ้
เออ
<laughs>
ก็จะนอนฟังคักเนาะปูเนาะ
อ่า เออนอนฟังคักแล้วก็เจ้าก็เจ็บไม่ต้องมันมาแปะมาเรียบเรียงมานั่นนี่ก็เจ้าเขียนมาตัวสาม
อืม
โอ้อันเออสามหนึ่งหก
อ่า
แล้วก็หนึ่งหกสาม
ครับ
อ่า
ก็เจ้าก็ซื้อหกสามสามหกสามหนึ่งหนึ่งสามตัวนี้มันที่ออกตัวใดอีกเลขนี่
เออ
เออ
แม่นครับ
แม่นออกแล้วเขาก็ซื้อเพราะว่าเลขมันไม่สิทธิ์ออกตัวเก่าก็ได้เพิ่นก็
อืมครับ
อืม
ถือลายตัว
อืม <chuckles>
มันสว่ามันออกตัวตรงเนี่ยนะพอสบายไปเขียนตัวตรงให้เขาเนี่ย
ครับแม่นครับ
อ่า
เจ้าก็ไปจังว่าเพิ่นว่าเอาเอาใบนี้ให้พ่อสบายเบิ่งในข่อยบ่ถือเพิ่น
เออ
<laughs>
เจ้าว่าปู่เอาเอาให้พ่อสบายเบิ่งขนาดนั่นล่ะ
อืม ครับผมอ่าบ่เป็นหยังก็ถือว่าเออ
อ่า
อืม
ก็ถือว่าโชคบ่มีบุญบุญมีแต่กำบังเพิ่นว่า
เนี่ย
ครับผม
เพิ่นบ่ได้บวกล่างอันนี้
อืม ครับผม
อืม
อืม
แต่ว่าคันคันดวงมีคันคันเลขมันไปหกสี่หรือหรือสี่หกสี่คนที่ถือหลายอยู่
อืม
ยางบ่เงียบเข็มหมดน่ะ
อืม
โอ
โว้ว้
แต่ว่าอีนายอีนายเราอันเปิดร้านหั่นเราซื้อทอกันเบิดที่เราหนักนี่
อ่า
อืม
เราหนักที่อันสามหกกันแล้วกับสามหนึ่งกันแล้วโตเราหนักน่ะ
ครับ
อ
อืมื
ม
อันตัวที่ปูยิ่งเม็ดเดียวเนี่ยเราธรรมดา
ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราสิเสื้อหนังสือตะติ
อื
อันเฮาแปลเอานั้นมันแปลพลาด
โอ้ครับผมเพิ่น
อืมอืม
อันนี้มันสิแปลพลาดจะบอกคุณพุ่ง
เสื้อตั้งเพิ่นเสื้อ
เอาได้
ลองถามความในใจดูคันแม่นฝันแม่นเนี่ย มันอายุเจ็ดสิบเพิ่นเด้
เอาได้ครับ โอ้ยบ่ผ่านแล้วปู
บ่
ก็ตรงวันนั้นแหละเนาะ
คือเก่าซีเลยแล้ว
เออ
คิดยังมากมาย
เออ
อืม
แม่น
เนาะ
ต้องเชื่อมั่นเจ้าของตัวเนาะของจังซี่นะ
ครับอืม
เออคันว่าอันกูมักเลขเจ็ดจังซี่ก็ซื้อเจ็ดศูนย์ก็บ่ได้ยาก
เท่านั้นแหละครับ
เออ
อืม
แต่ว่านั่นแม่ยิ่งสองคนสามคนที่มานั่นให้ปู่อันไอ้ มากราบปู่เพิ่งหั่นน่ะ
ครับ
ก็ได้ตัวนี้ล่ะ
อืม
อ่าได้ตัวที่อันพ่อสวัยโพสต์ไปนี่น่ะ
โอ
บัดนี้เรามีดวงที่เลขเก้า
้ ครับ
เราสิไปเอาอัน
อืม
เก้าเจ็ดกับอันเก้าศูนย์นาที
อืมครับ
เฝ้าหาไปยัง
เออ
ก็แล้วแต่เราแล้วเลข
เจ็ดศูนย์
เออผู้ใดได้ยินแล้วเฝ้า
อันตัวนี้นึงน่ะ
อ่า
หาอย่างเดียวกัน
อืม
รู้สึก
เออเดี๋ยวก็
หา
โว้ย
เต็มก่อนเด้อันก่อนเด้เบิ
บ่ได้
อัน
ดก่อนเด้
พวกก็ยังว่าอยู่อันนี้อันที่สามอันที่พ่อสวัยเขียนพลาดน่ะสามหนึ่งหกอันก็
เออ
ครับ
แม่นบ่
สามหกหนึ่งครับ
เออสามสามหกหนึ่งน่ะ
ครับ
ก็เจ้าก็ไปซื้อสามหกกับหกหนึ่งนั่นน่ะ
ครับผม
อืม
ตั้งแต่เมื่อนั้นลอตเตอรี่เขาเจ้าถือลอตเตอรี่ที่เดี๋ยวนั้นหลายเน่ะ
อื
อื
ม
เลขอันอันนั้นบ่ถืออีกเหรอ
อ่าโอ้ทางว่า
อันอีนายอันนั้นอ้วนคนที่เอาอันเอาบินมาให้พ่อสวัยเบิ่งน่ะเราถือลอตเตอรี่
ครับ อืมป้าดตัว
สี่ใบ แต่ว่านั่นหลวงพ่อพระมาอยู่นี่เพิ่นก็ถือลอตเตอรี่สองใบที่นี่แต่ว่าเพิ่นซื้อก่อนอันอันอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับปู่นะ
โอ้ตัว ครับผม
เพิ่นซื้อมาแต่อันนั้นน่ะ
ปังปัง
แต่ว่านั่นพระที่มาอยู่นี่ไม่เนี่ย
ครับผม
พอสบายลองไปสัมผัสเพิ่นลองเบิ่งดู
ครับอืมเดี๋ยวท่านจะถามอยู่ปู
เพราะว่านั่นภูมินี่มันเป็นภูมินั่นเด้
อืมครับ
มันเป็นภูมิมันนั่นตัว
จอครับผมสำหรับ
อืม
ภูมิมัน
ปู่เม็ดเดียวครับ
อ่า มันมีเจ้าถิ่นประเทศเพิ่นมาอยู่ใหม่ประเทศเพิ่นฝันดีเห็นตัวเด็กจึงครึ่งวนเด้
โอ้ครับเพิ่น ครับผมครับเพิ่นฝันดี
อืม
เรามาตรวจสอบแต่ปูไป
ติปู
ก็ไปตรวจสอบพระน้ำกันน้ำแน่เพิ่นมาอยู่
<laughs> อ่า
ได้สองสามมื้อแล้วล่ะ
อ่า
ครับผม
ปูแม่นเนาะ
ตรวจสอบเออ
อ่า
ปูแม่นก็มาหาปูก่อนเลยเว้ย
ปู อ่าซุ่มมันซุ่มเพิ่นถึงน้ำปูอันนั้นเพิ่นก็ว่าปูแม่นที่สุดเลยซุ่มบ่ถึงเพิ่นก็ว่าโอ๊ยสิแม่นจังซั่นก็
ครับ
อ่า
แล้วแต่เพิ่นสิเว้าดอกปูก็
ครับขึ้นเยอะกับบุญละปู
เออนี่ขึ้นกับบุญกับอันนั้นเนาะ
ครับผม
อันอันนี้
อยู่กับบุญวาสนา
ยายนั่นแห่งว่าโอ้สมเม็ดเดียวอีหลีเนาะว่าซั่น
อืมครับผม
เม็ดเดียวครับผมเม็ดเดียวแข็งๆเลยพี่น้องเด้อ
บ่ต้องเว้าเอียงหลายครับคืออายุเจ็ดสิบปีเท่านั้น
อายุเจ็ดสิบปี
ครับผม แต่ว่าผู้ใดว่าเพิ่นเป็นผู้ยิ่งเพิ่นที่เป็นแปดเป็นหยังกะ
โศกมันมันลำลำรวย
ขึ้นอยู่กับเอฟซีครับผม
ก็แล้วแต่สิตีตัว
แต่ว่าปูว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเป็นเก่าคือเก่านะครับเนาะ อ่า ครับ เอฟ ซี ครับผม สุขมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ
แต่ว่าเลขกุฏินี่มีต่างหากเข็ดหนาจังว่า